กลับบ้านมาเหนื่อยๆหาอะไรดูหน่อยแล้วกัน เฮ้ย รีโมท ไม่ดูนาน ขอดูหน่อยแล้วกันนะ มีอะไรมาดูบ้าง
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ การรายงานข่าววันนี้เกี่ยวกับการเหตุเกิดเหตุแผ่นดินไหวที่ประเทศญี่ปุ่น วันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มีผู้เสียชีวิตรวมทั้งหมด สี่สิบแปด ราย ตามรายงานของทีมช่วยเหลือแล้ว อย่างไรก็ตามยังมีจำนวนและความเสียหายที่ยังสูงอยู่ อย่างไรก็ตาม ตอนนี้สาเหตุการเกิดนั้นเกิดจากแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดหก ริกเตอร์ ตอนกลางของประเทศญี่ปุ่น จากการสำรวจพื้นที่คณะการทำงานด้านการช่วยเหลือพบว่าความเสียหายเหตุการณ์นี้รุนแรงมาก โดยมีพื้นที่ได้รับความเสียหายพิเศษ มีการรายงานเกี่ยวกับความเสียหายหลายพื้นที่ เหมาะสมสำหรับการส่งความช่วยเหลือ เหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นแผ่นดินไหวที่รุนแรงที่สุดของปีนี้ คาบสมุทรไนโตะ ตั้งแต่เริ่มมีการจดบันทึกปี หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด ซึ่งได้สร้างความกังวลและเสียใจกับประชาชนทั่วโลก และทำให้เราต้องมองทางการเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับการรับมือ ญี่ปุ่นตอนนี้ต้องเร่งมุ่งประสานงานการช่วยเหลือฟื้นฟูเหตุการณ์นี้ โดยหวังไม่ให้เกิดสึนามิ
ได้เวลาคอนเทนต์
สิ่งที่ไม่ควรทำตอนเกิดสึนามิ ข้อแรก
I suggest you move.
เมื่อน้ำลด เราไม่ควรวิ่งเข้าหาน้ำนะครับ ถ้าเราวิ่งเข้าหาน้ำนะครับ มันจะเกิด เราจะโดนสึนามิลากไปแดกนะครับ เนี่ยเห็นคลื่นลูกใหญ่ที่อยู่ตรงนี้ไหมครับ โอ้โดนคลื่นโดนคลื่นโอ้ โอ้ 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 นั่นแหละครับ ถ้าเราโดนสึนามิอาจจะเกิดอันตรายถึงชีวิตนะครับ นี่คือสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างแรก
A few moments later.
ถูกสึนามิไล่นะครับ สิ่งที่ไม่ควรทำนะครับ ก็คือการวอลปิดสึนามินะครับ ถ้าวอลปิดสึนามิอย่างนี้ครับสึนามิก็โดนตัวเราอยู่ดีนะครับเนี่ย
A few moments later.
สิ่งที่ควรทำหลังจากเห็นน้ำลดลงอย่างรวดเร็วนะครับ
I suggest you move.
ขั้นแรกคือวิ่งนะครับ แล้วก็ขึ้นมาหาที่สูงหลบภัยนะครับ ทำให้สึนามิตามเรามาไม่ได้นะครับ
Oh my God!
สิ่งที่สองที่ควรทำหลังจากคลื่นลดลงอย่างรวดเร็วนะครับ ก็คือ
I suggest you move.
การหาที่สูงนะครับ ตอนนี้เราต้องวิ่งก่อนนะครับ เพราะว่าเรายังไม่มีที่สูงให้ก่อนนะครับ อุ๊ย นั่นไงที่สูง โอ้ my god โอ้ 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 นี่ครับ แค่นี้เราก็รอดปลอดภัยจากสึนามิแล้วนะครับ เมื่อเราอยู่บนที่สูงสึนามิจะไม่สามารถทำอะไรเราได้นะครับ
โอเค
และสิ่งที่สามที่เราควรทำ
I suggest you move.
เนื่องจากเห็นคลื่นลดอย่างรวดเร็วนะครับ ก็คือการบินหนีนะครับ บินคือวิธีที่ดีที่สุดนะครับ ทำให้คลื่นไม่สามารถโดนเราได้นะครับ นี่นะครับ แค่นี้เราก็อยู่รอดปลอดภัยแล้วครับ เราแค่บินหนีนะครับ อย่างที่สี่เนี่ย อย่างสุดท้ายนะครับ สิ่งที่ควรทำกับสึนามินะครับ ก็คือสู้แบบลูกผู้ชายแหละไอ้เหี้ย
No distraction.
นั่นแหละครับ ผมแพ้สึนามิแล้วผมก็แพ้คนในใจเขาด้วยครับ
Nice.
อย่างที่ สี่จุดห้า นะครับ ถึงแม้ผมจะหนีสึนามิไม่พ้นนะครับ ผมก็ควรที่จะสวนสึนามินะครับ
No distraction.
Thrifty.
มันเป็นเรื่องปกติแล้วนะที่นายจะชนะสึนามิไม่ได้นะเพราะนายก็ชนะคนในใจเขาไม่ได้เหมือนกันนะ
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ สีกบ่มีมองเย็บ หัวใจ